สวัสดีจ้าเจอรี่
อ้าวสวัสดีครับพี่น้ำผึ้ง
อุ๊ยกำลังเลือกแว่นใหม่เลย
โอ้โห ใช่ครับกำลังเลือกแว่นใหม่แต่ไม่ใช่ของผมครับ
อ้าวของใคร
เป็นเป็นของหลานสาวครับ
อืม
คือช่วงนี้ไม่มีเวลาไปเลือกแว่นที่ร้านครับก็เลยช็อปออนไลน์ครับสะดวกดีครับ
อืม ใช่ สะดวกเนาะอืมว่าแต่ว่าเลือกได้ยังพี่ช่วยไหม
ครับ โอ้ดีสิครับนี่กำลังเลือกอยู่ครับว่าจะเลือกแบบไหนครับหลานสาวผมจะเป็นคนค่อนข้างเขาเรียกหน้ากลมๆแต่เหลี่ยมๆนิดนึงนะครับแล้วก็ช่วงคางกับหน้าผากจะจะลีๆอะครับแล้วก็มีโหนกแก้มนิดนึงอะครับพี่
อืม หน้ากลมๆอืม โอ้ฟังยากเนาะ คนที่มีรูปหน้ายาวออกเหลี่ยม แต่หน้าผากและคางเป็นวงรี และมีโหนกแก้มสูง ควรเลือกกรอบแว่นสายตาที่มีขนาดของกรอบใหญ่ เพื่อลดความยาวของใบหน้า ซึ่งจะช่วยทำให้ใบหน้าดูกว้างขึ้น โดยส่วนบนของกรอบแว่นสายตาต้องสมดุลกับทรงคิ้วและหน้าผาก และส่วนล่างต้องสมดุลกับรูปคาง ซึ่งจะช่วยให้ใบหน้าดูสมส่วนมากขึ้นจ้ะ สำหรับคนที่มีรูปหน้าทรงแบบนี้นะ ต้องหลีกเลี่ยงกรอบแว่นสายตาแบบเสาะร่อง รู้จักปะ
อืมอ่าคุณคุณครับ
อืม แล้วก็ควรจะหลีกเลี่ยงกรอบแว่นที่มีรูปทรง เล็กแคบ
โชคดีจริงๆนะครับที่ได้ กูรูมาให้คำแนะนำอย่างนี้ครับทำให้ผม
อื ม
ตัดสินใจง่ายขึ้นเยอะเลยครับ
มา
มาแต่ว่าแล้วถ้าแบบเนี้ยครับโอเคไหมครับ
อืม แบบนี้เหรอ มันก็วัยรุ่นดีนะ สนับสนุนโดยห้างแว่นท็อปเจริญ